อั้มพัชราภาโดนโฟกัสของในมือ ถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบสำหรับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งตลอดกาลอย่างอั้มพัชราภา เพราะว่ามีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด และแม้ตอนนี้จะอายุเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังคงได้รับความนิยมจากแฟนๆไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเจ้าตัวนั้นเป็นที่รักทั้งในจอและนอกจอเลยแหละค่ะ เพราะว่านอกจอเองก็ชอบช่วยเหลือสังคม จนได้ฉายาว่านางฟ้าใจบุญ และเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ไปร่วมงานกับ เอ บี เอฟ เอ บี หรือตลาดนัดดาราด้วย ซึ่งก็ได้ขนเสื้อผ้าไปขายและขายจนหมดเกลี้ยง แต่หลังจากที่งานจบและกำลังจะเตรียมตัวกลับก็มีแฟนๆขอถ่ายคลิปอั้มเอาไว้ได้ ซึ่งก็มีหลายคนฮือฮามากๆ เพราะว่าในอั้มนั้นมีอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของลิซ่าลาลิซ่ามโนปาน หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ถึงสองเวอร์ชันด้วยกัน งานนี้อินสตาแกรมหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์คลิปช่วงนั้นพร้อมแคปชั่นแซวว่า แม่อั้มถืออะไรในมือ แม่แม่แม่หลายคนก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าแม่เป็นแฟนคลับลิซ่าด้วย แน่นอนค่ะว่าก็ไม่พ้นที่ชาวเน็ตจะเข้ามาคอมเมนต์กัน แม่ได้ตั๋วทองไหมนะอัลบั้มพี่ลิซ่า แม่อั้มเป็นลิลลี่กรีด โอ เอ็ม จี อวดนิดนึงอ่ะเนาะอิดมาก แม่ส่องบั้มเลย รอดูพี่ตั้ม รอดูพี่อั้มเต้นเพลงน้องลิซ่าปังมากค่ะแม่บัมลี หลายๆคนก็ฮือฮาเลยค่ะเพราะเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าอั้มนั้นเป็นแฟนคลับของลิซ่าด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอั้มนั้นโดนลิซ่าตกตั้งแต่ตอนไหน แต่อาจจะเป็นตอนที่ปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวมาครั้งแรกก็เป็นได้ เพราะว่าตอนลิซ่าปล่อยผลงานเพลงแรกมาในอัลบั้มเดี่ยวก็สามารถตกแฟนๆชาวไทยได้อีกเยอะ เชื่อว่าถ้าลิซ่ามีคอนเสิร์ตที่ไทยคราวหน้าอั้มและเพื่อนๆคงไม่พลาดที่จะไปเกาะขอบเวทีอย่างแน่นอนก็เป็นซูเปอร์สตาร์สาวที่เป็นแฟนคลับของซุปสตาร์ดังอีกทีนึง อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า ถ้าสองซุปสตาร์ดังมาเจอกันมันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าแฟนๆก็รอโมเมนต์ต่อไปอ่ะเนอะ สักวันคงจะได้เห็นกันอย่างแน่นอน